คุณทอง พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาคุยกับคุณทองอีกแล้วจ้ะ มาคุยกับเจ้าขุนทองอีกแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ นางก็ถามดีๆนะจ๊ะ ว่าแต่มาอันบ่อตกปลานางถามตลอดเลยจ้ะ คุณทองสบายดีไหม โอ้ยจะเป็นแข่งกันคักเนาะพุ่นน่ะ <laughs> จะเป็นแข่งกันห้องคักเนาะย่าแม่เอ้ยพุ่นน่ะจ้ะ อีหยังคุณทอง พุ่นน่ะ สัตว์นานาชนิดนะจ๊ะ ไก่ตอก ฮะเจอบุญธรรมหรือเปล่าน้อยเหรอ คุณทองบอกเลขหน่อยเลขออกตัวไหนบอกน้อยหน่อย บอกน้อยหน่อยเร็ว เลขออกตัวไหนบอกน้อยหน่อย คุณทอง ใช่คุณทองแสนรู้ไหม คุณทองแสนรู้หรือเปล่า หืม คุณทองแสนรู้หรือเปล่า แสนรู้จริงบอกหวยหน่อยสิ บอกเลขแน่เร็ว เลขออกตัวใด ฮะ เลขออกตัวใดบอกหน่อยแน่ หืม งวดที่แล้วอ่ะคุณทองบอกหนึ่งหกสี่หกใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคุณทอง งวดที่แล้วคุณทองบอกหนึ่งหกสี่หกหนึ่งหกสี่หกใช่ไหม หืม อะไรนะ คุณทองร้อนไหม บุญธรรมอยู่ร้านเป้า เขียดไปไหนเขียดอะฮะ เขียดไปไหนแล้วโบไม่ยอมไปไหนโบโบอยู่ร้านเป้า โบโบกับบุญธรรมอยู่ร้านเป้าใช่เป้า ถูกเลขหรือเปล่าน้อยถูกสิ คุณคุณทองมีอะไรจะบอกไหม คุณทองจะบอกสักตัวไหมหืม บอกเพื่อนๆท่านผู้ชมหน่อยเร็ว บอกเพื่อนๆกับท่านผู้ชมหน่อย บอกเลขหน่อยตัวไหนตัวไหนเร็วเร็ว เร็ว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 บอกบอกบอก ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ฮะตัวไหนตัวไหนตัวไหน ตัวไหนเอ่ยไปแล้วนะไม่บอกอะไปแล้วนะ ไปหาชมนกหนูที่อื่นก่อนนะ บาย โอ้ยบรรยากาศ อยู่บ้านตาคาเฟ่ ดอกไม้ดอกไหลเพิ่นงามงามจ้าพุ่นน่ะ มุมโน้นอีกนะจ๊ะ มุมโน้นอีกนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะทุกคน ชื่นใจกันเลยนะคะเห็นดอกไม้แล้วโอ้ยเป็ด บรรยากาศที่บ้านตาคาเฟ่จ้าเป็ดลอยน้ำองลงองลงเลย บรรยากาศดีๆจ้ะ ลูกนกยูงจ้าพี่น้อง มันคือไก่น้อย แต่จริงๆมันคือลูกนกยูงนะคะ ต้องต้องไอ้นี่นานกี่เดือนก็มันถึงจะเอาออกมาเลี้ยงกับพวกพวกได้ อันนี้มันกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้เนาะ ลูกนกยูงแต่ฮักแต่ฮักค่ะตอนนั้นหน่อยก็คือลูกไก่นะจ๊ะ ไก่ต๊อกไก่ต๊อก ต้องเด็ดออกไหมเนี่ยดอกไอ้เนี่ยร่วงละเห็นไหม เราต้องแบบว่าให้เหลือแต่ดอกสวยๆนะคะ สดชื่นนะคะ พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า มาเราะเล่นบ้านตาคาเฟ่อ๋ออันนี้ต้นอีหยังนี่คือสีงามแทะเฟืองฟ้า บรรยากาศนะคะอุ้ยมองนี่ไหม เป็นตะนังส้มวิวย้อนขาดีแท้ อันนี้เขาต้นบักย่อน้ำผลอุ้ย เลิศค่ะเลิศตาฮักแท้นี่ไหม ตาฮักแท้ดอกไม้ประดับประดาอุ้ยเบิ่งอันนี้กันแล้วแล้ว มาดูไอ้นี่ก่อน นี่ไหมพี่น้องแล้ว งามเนาะจ้ะ งามมากมาย งามงามจ้ะ สวยงามมาก โอ้กระบองเพชรพันเนี่ย คือเอเลี่ยนบ่จ้ะพี่น้อง เอเลี่ยน ปะ นางน้อยบ้านสวนพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางผุดจ้ะ
เดี๋ยวของมือก็จ่ายที่หลังให้แกไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อู้ พามาชมกบอบอบ
อ้าวครับตัวเมื่อนั้นน่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเบิ่งกบกันจ้ะ บ้านตาคาเฟ่มีอาหาร มีเครื่องดื่มเพียบพร้อมเลยนะคะ เบิ่งกบจ้ะ เอ้าโบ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 กันมา เออ เออ กบอบอบ
เอาไปกระโดดลงไปเบิ่งแน่
กบอบอบกบอบอบโอ้ยน้องโบก็มา น้องโบก็มาโอ้โหคาบไม้ด้วยคาบไม้โชว์ด้วยโบโบครับ โบโบก็มาเหรอครับโอ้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 เป็นอะไรเป็นอะไรโบ โบเป็นอะไรท่านผู้ชมเวียนหัวเลยเด้ โอ้โหน้องโบอ้าวอ้าว เอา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 เป็นอะไร กวดเอากล้องมันเป็นอะไรกล้อง ทำไมมาเดินกลับไปกลับมาอย่างนั้นน่ะ ฮะ มันจะไปไหนของเขาอะ อะไรโบ้โบ้เดินเป็นอะไรของโบ้ฮะ เอาเอาเอามาวางไว้ที่เดิมอุ้ยอุ้ยอุ้ยคันเขียวคันเขียวอืมคันเขียวคันเขียวมา ไปแกล้งพี่มิกนะ โบ้ไปแกล้งพี่มิกนะ โอ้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  เป็นไรครับ โบเป็นไรครับ โบเป็นไรครับแล้วโบไปไหนน่ะ โบคิดถึงนางน้อยบ้านสวนไหม ฮะโบโบ บรรยากาศดีดีจ้ะ นางน้อยบ้านสวนบ่มีหม่องไปนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องนางน้อยบ้านสวนกะมาเล่นที่บ้านตาคาเฟ่ตลอดเลยจ้ะ เวลาบ่มีอันหม่องไปนะจ้ะ บ่ได้กลับหนองบัวลำพูไปเลาะบ้านสวนกะนี่ค่ะมาบ้านตาคาเฟ่ มาเล่นกับเจ้านกขุนทองแล้วก็มาเล่นกับน้องโบโบเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องโบโบน่ารักเนี่ยโอ้คิดถึงคิดถึงกันคิดถึงกันโอ้ชนชนชน คิดถึงกัน คิดถึงกันเหรอครับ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 คิดถึงกันเหรอโบคิดถึงกันเหรอ โอ้สวยสวย ต้นกระบองเพชร พามาชมสวนพนนะไก่ ไก่กับยอกกันพูดนะจ้าแลนมาแล้วแลนมาแล้วพามาชมสัตว์นานาชนิดที่บ้านตาคาเฟ่พนนะ เทิงไก่เทิงเป็ด เรือก็มีพาย กระบองเพชรกระบองเพชรงามนะจ๊ะ สวยดีสวยดี พนนะเป็ดก็แหวกว่าย ที่บ้านตาคาเฟ่นะคะทุกคนโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์นะคะสวัสดีค่ะ